น้องพี่ไม่ได้สั่งส่งผิดหรือเปล่า น้องบอกของพี่แหละเบอร์โทรก็โทรเบอร์พี่เมื่อกี้ไม่ได้โทรเบอร์อื่นเลยเราก็มาดูจ่าหน้าเฮ้ยสรธัญเออว่ะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับน้าปูอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ขำทำไมลองให้รู้ by น้าปู EP นี้ EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ17มั้ง <laughs> ถ้าพูดผิดขออภัยนะครับดูซับตามแล้วกันนะครับวันนี้ย้อนกลับมาหาที่กีตาร์อีกครั้งหนึ่งอันนี้พูดตรงๆเลยนะว่าเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์ในที่นี้ก็คือว่านอนกลางวันปกติธรรมดาเพราะเป็นคนสมบูรณ์ยิ่งช่วงนี้กักตัวโควิดด้วยไม่ได้ไปไหนนอนกลางวันตื่นขึ้นมามีเสียงโทรศัพท์จาก แฟลตเคอรี่หรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเพราะตอนนั้นกำลังเบลอๆบอกว่าพี่ฮะ คุณสรธัญหรือเปล่าครับมีพัสดุมาส่งแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วไม่ได้สั่งอะไรนี่วะ ไม่ได้สั่งจริงๆไม่ได้สั่งจริงๆเพราะนั้นน้าปูถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากเลยโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่า ไอ้เจ้ากล่องเนี้ย มันมาจากไหนณทีแรกไม่รู้จริงๆนะครับ ก็ลงไปรับด้วยความงัวเงียงัวเงียพอเห็นปุ๊บยิ่งพอเห็นเป็นกีตาร์ปุ๊บคราวนี้เถียงเลยเถียงกับขนส่งเลยว่าเถียงกับพนักงานนะบอกเฮ้ยน้องพี่ไม่ได้สั่งส่งผิดหรือเปล่า น้องบอกของพี่แหละเบอร์โทรก็โทรเบอร์พี่เมื่อกี้ไม่ได้โทรเบอร์อื่นเลยเราก็มาดูจ่าหน้าเฮ้ยสรธัญเออว่ะ เป็นเบอร์เอ้ยเป็นเขาเรียกนะเป็นชื่อเรา <laughs> ยังเบลออยู่เห็นไหมเพิ่งตื่นจริงๆ ก็เลยรับมาแบบงงๆแล้วก็มาดูหน้ากล่องว่ามันมาจากไหนก็บอกผู้ส่งไม่ได้เขียนชื่อด้วยแต่เป็นเบอร์โทรถนนเอกชัยแขวงบางบอนเขตบางบอนกรุงเทพก็คิดเอ๊ะมีร้านไหนอยู่แถวนั้นเปล่าวะ ไล่ดูหน้ากล่องไปเรื่อยๆ กีต้าร์โปร่งไฟฟ้า vermaan ปั๊บเราเคยทำรีวิวยี่ห้อ vermaan 2 EP นั่นก็คือ vermaan V40 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เพิ่มที่น้าปูอ่านผิดเป็นเพอร์มี ร้านเขามีข้อมูล ร้านก็มีข้อมูลที่อยู่ของเราอ่ะ เขาแอบส่งมาให้ฮะเขาแอบส่งมาให้ตัวนี้ซึ่งน้าปูก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคือรุ่นอะไรโอเค ในเมื่อแอบส่งมาให้เราก็จะเปิดแบบเปิดเผยใช่ไหมคือยังซีลอยู่เลยนะอันนี้สาบานเลยนะได้รับมาแบบงงๆแล้วเราก็จะเปิดให้ดูแบบงงๆว่ามันเป็นรุ่นอะไรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เรื่องการบรรยายสเปคเนี่ยนะปูอาจจะมีแว็บไปเปิดโทรศัพท์หาข้อมูลนิดนึงนะเพราะเราไม่รู้จริงๆว่ามันคือรุ่นอะไรแต่กล่องหนามากฮะมาเรามาเปิดเลยดีกว่า โคตรเซอร์ไพรส์อ่ะ แกะขึ้น แค่แกะกล่องก็เหงื่อแตกแล้วอ่ะนี่เหงื่อแตกจริงๆนะ ลองเปิดดูเลยแล้วกัน โอเค Vermaan จริงด้วย Vermaan จริงด้วยนะครับผม ใส่มาในกระเป๋าอย่างดีอ่ะเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูมีสายแถมมาให้ด้วย1ชุดแล้วก็มี เหล็กขันคอมีเหล็กขันคอแล้วก็มี pick ให้ด้วยซึ่ง pick มีกี่ชิ้นเนี่ย1 2 3 4 5 ชิ้นหลากหลายมีหลายขนาดหลายเบอร์เลยมี 0.5 แล้วก็ 0.75 สกรีน Vermaan มาเรียบร้อยเช่นเคยนะร้านนี้โอเคเลยนะครับเหลืออย่างเดียวที่จะไม่ได้สกรีนก็คือเหล็กขันคอ เราโยนของแถมเขาทิ้งไปก่อนแล้วก็มีสายแถมมาให้1ชุดนะครับ VS Series เป็นสายยี่ห้อ Vermaan เลย เจ๋งว่ะ สายสะพาย1อันสกรีน Vermaan มาเช่นกัน แล้วก็ รอบนี้แถม capo มาด้วยน่าจะเป็นแบบว่าชุดโปรโมชั่นชุดใหญ่เลยยังไม่รู้เลยนะว่ามันคือรุ่นอะไร เปิดก่อน สายแจ็ค มีสายแจ็คด้วยกี่ชิ้นแล้วเนี่ยของแถมเนี่ยอ่ะ เรียบร้อยครับผมแกะอีกชั้นหนึ่งต้องเจอ bubble แน่นอน แกะของจากร้านนี้ทีไรโคตรเหนื่อยเลย จะห่อ ไอ้ที่ห่อดีก็ห่อดีดี เหมือนเดิมครับผมคงเส้นคงวาคงมาตรฐานของ Vermaan แบรนด์นี้จริงๆคือแบบว่ามีซับตูดมีอะไรเรียบร้อยอ่ะเอาคัตเตอร์แล้วกัน ไม่ถนอมละแกะเลยแล้วกันอ่ะ ว้าว เฮ้ย สภาพงานโดยรวมครับผมดูชื่อรุ่นก่อนดูชื่อรุ่นก่อนจะได้พูดถูกว่ามันคือรุ่นอะไร โมเดล R41s World Wide Web Thai Indie Guitar Vermaan S 2015อีกที R41s อย่างที่น้าปูบอกฮะน้าปูไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไรมาก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอไปหยิบโทรศัพท์ search ดูก่อนว่าไอ้รุ่นเนี้ยสเปคมันเป็นยังไงแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะไปหยิบนี่โทรศัพท์ไปไหนนะโทรศัพท์หาย Vermaan R41s เจ้ารุ่นนี้สเปคของเขาเขาบอกว่านะในเว็บไซต์ของเขาเลยนะไทยอินดี้กีตาร์ที่ลงใน Lazada เนาะนะปูลอง search ดูแล้วเมื่อกี้ สเปครวมๆเนี่ยเขาบอกว่า ไซส์ 41 ทรง Dreadnought Cutaway ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ 41 ไซส์ 41 ก็คือไซส์มาตรฐานทรง Dreadnought Cutaway แล้วก็ Top Solid Spruce Sig อะไรเนี่ย Sig อะไรวะ <laughs> อ่านไม่ออก Sitka Spruce ค่อนข้างหนาเลยล่ะ มันเป็นหน้าไม้แท้ที่ค่อนข้างหนา Top Solid ค่อนข้างหนา แล้วก็ลูกบิดเป็น die cast เคลือบเงาสีดำ สวยสวยสวยเคลือบเงาสีดำสวย แล้วก็ back side ไม้ด้านข้าง ไม้ด้านหลังเป็น rosewood โห rosewood เลยเหรอ fingerboard เป็น mahogany binding ก็คือเดินขอบรอบๆเนี่ยเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันฮะ เป็นสีดำสีดำสวย ซึ่งเป็นเคลือบด้านอ่ะเป็น binding เคลือบด้านสีดำคือภาพโดยรวมเนี่ยจะออกเป็นสีโทนมืดโทนดำ แล้วก็มีอะไรอีก ภาคไฟฟ้า EQ 4 band พร้อม tuner ในตัว เป็น EQ ของ Vermaan โดยเฉพาะเลยนะครับผมใส่ถ่านตรงไหนอะ อ๋อ นี่ไง <laughs> แงะแงะตรงนี้ใช่ป่าวะ คือไม่มีข้อมูลไง ไม่มีข้อมูล ปึ๊บโอเค ใส่ถ่าน 9 โวลต์ทั่วไป แต่ว่าณที่นี้เขามีถ่านแถมปะ สงสัย คือมีนั่นแหละ แต่น้าปูอาจจะแบบว่าเผลอโยนทิ้งไปที่ไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหยิบถ่านแล้วลองมาลองใส่ดู จะได้ลองจูนสายดู แล้วอันไหนมันขั้วบวก อันไหนมันขั้วลบละทีเนี้ย ไม่ติดแสดงว่าใส่ผิดขั้ว เอาออกมาใหม่ เอาออกมาใหม่ ใส่ถูกขั้วละ ปึ๊บ tuner เป็นเข็มสวยงามเลยนะครับผม ลองตั้งสายดูแล้วกัน อันนี้จากที่ไอ tuner เป็นระบบแบบว่า chromatic มีปรับ volume ได้ มี middle เสียงกลางเสียงแหลม แล้วก็ treble ก็คือเสียงแหลมเสียงแหลมคือ treble เนาะ middle คือเสียงกลาง แล้วก็ bass phase สามารถกลับ phase ได้ก็คือปุ่มกลับ phase เนี่ยอย่างที่น้าปูเคยบอกในหลาย ๆ รุ่นของกีตาร์ที่มี tuner ตัวนี้มันจะทำหน้าที่เป็นเวลาที่มันมีเสียงหอนเสียงอะไรบนเวทีเนี่ยเรากลับ phase ปุ๊บมันจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ เกาเกาเกา picking picking Action ดูดีเลยฮะ คือมีความสูงในระดับพอดีอ่ะ เล่นเล่นเล่น fret ลึกๆเนี้ย เฮ้ยสบายนิ้วดีว่ะ สบายนิ้วดีอะสัมผัสของไม้อย่างที่น้าปูเคยบอกหลายๆคลิปว่ากีตาร์เดี๋ยวนี้ถ้าคอที่มันเป็นพวก rosewood หรืออะไรพวกเนี้ย มันจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมัน rosewood หรือเปล่าหรือว่ามาฮอกกานีขอดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวข้อมูลผิดพลาด fingerboard เป็นมะฮอกกานีเป็นมะฮอกกานี ซึ่งด้วยสัมผัสของเนื้อไม้เนี่ยมันจะให้ความละมุนความนุ่มที่ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่ง เฮ้ยชอบนะชอบ ที่ชอบมากก็คือของฟรีนี่แหละชอบ ลองเล่นเพลงตัวเองหน่อย ลมเอ่ยลมจะพัดมาทำไม ถ้าเจ้าไม่ได้พัดพาหัวใจของคนที่ข้ารักมาคืนด้วย พัดกลับมาเลยเจ้าลมใจร้ายเจ้าลมเฮงซวยและพาคนรักข้ามาด้วยอย่ามาพัดพาเข้าไปจากฉัน เฮ้ยเสียงดีเสียงดีเสียงดีเอาอย่างนี้คำจำกัดความของเสียงดีของน้าปูก็คือถ้าเล่นธรรมดาโปร่งๆธรรมดาแบบนี้นะ มันจะมีความละมุนมันจะมีความนุ่มในตัวเอง ในระดับที่แบบว่า ต่อให้เราสตรัมดังแค่ไหนอ่ะ มันก็ไม่บึ้มบั้มจนเรารู้สึกหนวกหูคือเสียงเบสอ่ะ เป็นเบสสไตล์ที่น้าปูชอบอ่ะสไตล์ที่มีความดิบๆของ สัมผัสของเนื้อไม้ที่มันจะตีแป๊ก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 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ตุ่ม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 เหมือนกีตาร์ทรงจัมโบ้ตัวใหญ่ๆที่มันจะมีความบึ้มบั้มเอ้ยอันนี้เป็นรสนิยมน้าปูนะน้าปูชอบน้าปูชอบเสียงแบบเนี้ย ไปลองฟังเสียงภาคไฟฟ้าดูว่ามันเป็นยังไงไป เดี๋ยวขอตั้งสายอีกทีหนึ่ง กีตาร์ใหม่ๆเนี่ยสายมันยังไม่เซ็ตตัวพอแกะออกมาจากกล่องแล้วเล่นเลยเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีความเพี้ยนนิดนึงโอเคตรงละ เมื่อกี้เสียงภาคไฟฟ้าใช่ไหมอ่ะคราวนี้เป็นเสียงโปร่งประกอบกับเสียงร้องอันย่ำแย่ของน้าปู รักแล้วจะไม่ลงหลอกฉันจำได้แม่นเพราะเขานั้นบอกจากของมันไม่กลับกรอกคือคำที่เขากระซิบบอกฉันแต่แค่สายลมที่เปลี่ยนผ่านทำไมไม่นานก็เปลี่ยนผันหรือลมที่พัดตอนนั้นมันพาพัดใจให้เขาเปลี่ยนแปลง ทำไมลมต้องเป็นเพราะเธอยังไง ที่พัดแรงจนใจคนรักของฉันมันหลุดลอยเจ้าพัดผ่านมาพอดีแล้วก็พลอยพาใจของเขาให้ลอยแล้วทิ้งฉันไป strum มั่ง strum มั่งตีคอร์ดตีคอร์ด เอาแบบโน้ตเป็นตัว เสียงเต็มว่ะเสียงเต็มดีมากเลยอ่ะคือแบบว่าเสียง คือถ้าออกงานขึ้นเวทีนะตัวเนี้ยเอาอยู่เลยขณะไอตัว V40 ที่ตัวที่แล้วตัวละ 2,000 กว่าบาทที่น้าปูซื้อมารีวิวคราวที่แล้วอ่ะเสียงเรายังรู้สึกว่าพอใจพึงพอใจในระดับหนึ่งนะแต่ตัวเนี้ยเทพเลยอ่ะ เฮ้ยเสียงเต็มดีมากเลยอันนี้ไม่ได้โม้ไม่ได้อวยเลยนะเฮ้ยชอบชอบชอบฮะคืองานเป็นงานกีตาร์แบรนด์ไทยอ่ะคือ Vermaan เขาบอกอยู่แล้วว่าเขาเป็นแบรนด์ไทย แล้วทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วงานละเอียดเลยนะงานละเอียดพวก bridge พวก saddle อะไรพวกนี้คือเก็บงานมาค่อนข้างสวย pickguard เป็นลายไทยสวยงาม เฮ้ย รู้สึกชอบรู้สึกพอใจเลยล่ะรู้สึกแบบว่า ถ้าโควิดซาเมื่อไหร่นะแล้วต้องไปออกงานนะ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนอกจากหลายๆตัวที่น้าปูใช้อยู่อ่ะ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบสลับเอาไปเล่นบนเวที 4,300 ฮะ 4,300 ราคาอาจจะบวกลบไปบ้างตามเวลานะอันนี้น้าปูดูจากเว็บไซต์ดูจาก Lazada ราคาณปัจจุบันนะมันอยู่ที่ 4,390 บาท ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าบวกไป100 200 แล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่โปรโมชั่นอะไรก็ตามแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าให้พูดกันนะในราคาประมาณถ้าเทียบกับกีตาร์ราคา 4,000 กลางๆนะ 4,000 กลางๆ ซึ่งมันมี แบรนด์ใหญ่ๆที่เป็นราคานี้อยู่เนี่ย ถ้าไม่ยึดติดยี่ห้อว่าเป็นแบรนด์ใหญ่นะ Vermaan ฮะ R14S ตัวนี้ Top Solid Sitka Spruce โคตรเจ๋งอ่ะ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  ไม่ได้ป้ายยานะแต่น้าปู confirm เลยว่า เนี่ย เสียงดูแน่นแล้วน้ำหนักดูแบบว่า พอเหมาะพอดีอ่ะเฮ้ยเจ๋ง ซื้อได้ฮะ 4,390 บาท ไม่เกิน 4,500 เอางี้แล้วกันนะราคาณปี 2021 นะลองไปดูสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับ ที่ร้านไทยอินดี้กีตาร์นะปูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ ถ้ามันดีเราก็บอกว่าดี ถ้ามันไม่ดีเราก็อย่างที่เห็นในคลิปที่ผ่านๆมา อันไหนที่ดีเราบอกว่าดี อันไหนที่ไม่ดีเราก็กระซิบเบาๆว่าหนีไป <laughs> แต่ตัวเนี้ย เสียงโคตรเต็มอะ เล่นไฟฟ้าก็โคตรเต็ม เล่นธรรมดาก็โคตรแบบว่า นุ่มอะนุ่มละมุนหูอะ ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลฮัลโหลพี่ทำขายแก้บนหรือเปล่าครับผม <laughs> Vermaan R14S ภาคไฟฟ้า โคตรเต็มเสียงโคตรเต็ม
ว้าว
ไปดีกว่าไปเล่นดีกว่าไปเล่นดีกว่า เดี๋ยวจะบล็อกเฟซบล็อกไลน์ของร้านนี้เลยเผื่อเขา add เราไว้แล้ว เพราะว่ากลัวเขาขอคืน <laughs> ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามลองให้รู้ by น้าปู EP ที่ 17 มั้ง แล้วกลับมาพบกันใหม่ EP ต่อไปน้าปูจะเอาอะไรมารีวิว หรืออะไรมาชำแหละให้ดูนั้น คอยติดตามกันให้ดีครับ วันนี้สวัสดีครับ